ายกับโรคจิต <coughs> คนเราเกิดมาผสมกับ โรคภัยไข้เจ็บ มันมีโรคกาย บางคนก็หลายหลายปีถึงจะเป็นโรค แต่โรคจิตจะมีอยู่ประจำเลย โรคจิตวิตกกังวล วิตกกังวลวุ่นวาย ทุกข์ เครียด หม่นไหม้หมองมัว เศร้าหมอง ทุรนทุราย อยากได้ ขัดเคือง ขุ่นข้อง มัวหมอง ริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวร โรคเหล่านี้ มนุษย์จะเป็นอยู่ประจำ เป็นโรคร้ายที่ไม่มียารักษา โควิด ติดเพียงร่างกาย ติดเพียงน้ำมูก น้ำลาย แต่ไอ้โรคร้ายตัวนี้มันติดข้ามภพข้ามชาติ โควิด ตายชาติเดียวเผาชาติเดียวจบ เผาไหม้มันแพ้ไฟตายหมด แต่โรคใจ ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนกี่พันกี่ล้านภพชาติ มันติดตัวตามตนอยู่ตลอดเวลา มันมีเชื้อของมันตลอดเวลา เชื้อบ้าข้ามภพข้ามชาติ เชื้อบ้าหวงภพหวงชาติ เชื้อบ้าติดภพติดชาติ เกาะภพเกาะชาติ ยาวนานนัก เป็นเชื้อที่ไม่มีใครที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ เพราะโนนภูมิที่จะทำให้เกิด ภูมิคุ้มกันเชื้อโรคตัวนี้มันมีอยู่5ตัวเลย วิธีสร้างภูมิคุ้มกันในศาสนาเราก็จะสอนในเรื่องว่า ให้สร้างกำลังกายกำลังจิต มันจะเป็นภูมิที่ฆ่าเชื้อโรคและด้านจิตใจ ร่างกายแต่ภูมิร่างกายแข็งแรง โรคภัยเจ็บมันก็ลุกล้ำไม่ได้ ระวังเรื่องการกินและสร้างภูมิ ในร่างกายแข็งแรงมันจะกำจัดสิ่งแปลกปลอมทิ้งได้หมด แต่ถ้าร่างกายอ่อนแอ นิดหน่อยมันก็ติดเชื้อถึงตายได้ จิตใจก็เหมือนกัน บางคนเล็กๆน้อยๆก็ติด เรื่องเล็กเรื่องน้อยเก็บมาคิดให้ยุ่งอีลุงตุงนางไปหมด เพราะใจอ่อนแอเกินไป ใจอ่อนแออ่อนไหว หวาดระแวงวิตกกังวลนิดๆหน่อยๆ บางคนนี่จะทนได้หมดเลย ไอ้เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ทนได้หมด นั่งปวดแข้งปวดขาทนได้ นั่งสมาธิปวดแข้งปวดขาทนได้หมด แต่เรื่องหนึ่งที่คนนั้นทนไม่ได้เลยคือ เสียงเขาติ เขาตินิดติหน่อยนี่ป๊าบขึ้นเลยปี๊ดขึ้นเลย ทนแต่เจ็บปวดทางร่างกาย แต่ทนทางรูหูไม่ได้ เสียงเข้าหูเขาจะทนไม่ได้เลย มันจะขุ่นมัวทั้งวันเก็บไว้ทั้งวันรำคาญทั้งวันขัดเคืองทั้งวันวุ่นวายทั้งวัน แปลว่าหูมีปัญหาเรื่องความอดทนทางหูไม่ดี หูอ่อนแอหูหวั่นไหวหูหวาดหวั่น หูท้อ หูไม่มีกำลัง หูไม่มีกำลังที่จะสู้กับเสียง เพราะเสียงที่เข้ามาแล้วมันเจ็บ มันจำ มันช้ำเลือดช้ำหนอง ข้ามภพข้ามชาติ เพราะนั้นบางคนนี่ต้องสร้างภูมิขึ้นมาที่รูหู หูหนักหูแน่นหูมั่นหูคงเพราะผู้หญิงก็จะมีโบราณก็จะมีเจาะหูแล้วใช้อะไรถ่วงหูไว้ก็กลัวหูเบา กลัวเชื่อคนง่ายหวั่นไหวง่าย ให้ฟังหูไว้หูนี่โบราณชอบพูดฟังหูไว้หูนะ ไอ้ที่เราเป็นบ้ากันทุกวันเนี่ย เพราะไม่ฟังหูไว้หูเนี่ยไอ้โควิดนี่มันไม่ใช่ติดที่น้ำมูกมันติดที่น้ำลาย น้ำลายหมอที่มันพูดทุกวันทุกวันทุกวันนั่นแหละมันติดตรงนั้นเลยไปติดโควิดทางใจ ไม่เป็นโรคโควิดแต่ว่ากังวลวิตกหวาดระแวงผวาไปที่ไหนก็ต้องระวังระแวง หวาดวิตกกังวลหวาดผวาระแวงหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียว อันนี้คือโรคจิต โรคจิตนี่จะเป็นแรงกว่าโรคกายอีก โรคกายก็ยังมีติดแค่4คน1คน5คน7คน จากต่างประเทศแต่ว่าโรคจิตเป็นทุกคน และเชื้อนี้ไม่มีใครที่จะ ระวังมันได้ ระวังหวาดกลัวระแวงนี่มันวิตกแล้วติดแล้ว แล้วเป็นโรคอุปทานหมู่ ยึดถือเป็นหมู่หมู่ถือกันเป็นหมู่หมู่กลัวกันเป็นหมู่หมู่ ระแวงกันเป็นหมู่หมู่ คราวนี้เสียงที่มันเกิดมากๆๆมันกล่อมประสาทมนุษย์ จนอยู่ด้วยความหวาดวิตกระแวงหาความสุขไม่ได้ ไปไหนก็ต้องระวังระแวง กลัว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 นะ มนุษย์ก็เลยพยายามพูดให้เขากลัวให้มากขึ้น กลัวมากๆขึ้นเลยยังไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคกลัวแล้วครับนี่ โรคกลัวนี่เป็นโรคเครียดโรคประสาทโรคหวาดระแวงโรควิตกโรคกังวล ไอ้นี่น่ากลัว น่ากลัวซะจนนอนไม่ได้ กินไม่ได้นอนไม่ได้เครียด โรคนี้น่ากลัว คราวนี้คนบางคนก็มีปมตรงนี้ แต่บางคนเขาก็มีปมตรงด้าน ตา เห็นอะไรนี่ดูอะไรนี่เก็บหมดอ่ะ เที่ยวไปเก็บขยะมูลฝอยที่ตาเห็น แล้วติดเชื้อที่ตา ติดเชื้อที่ตาเชื้อโรค ไวรัสเข้าตา มันเจาะตา เจ็บตา ทุกข์เพราะตา หามาให้ตา รูปทั้งหลายที่ตาเห็นมันทำให้เจ็บ ทำให้ทุกข์ ทำให้หวาดระแวงวิตกกังวล ที่มีอยู่ที่ตาไปจับจอมันทุกข์แล้วคราวนี้มันอ่อนแอมากๆเห็นแล้วมันอยาก อยากได้เต็มเลย มะพร้าวลูกเดียวกินมารอบแม่งสามเลยนี่ไปตากินก่อน ตากินก่อน ลิ้นกินทีหลัง มันกระเพาะลำไส้แล้วก็ฉี่ออกหมด ขี้ออกหมด คราวนี้ก็เหลือเอาไว้แต่โทษมันนะมันก็เหลือโทษก็คือความหวานกับความมัน มันก็ทำให้เลือดข้น เหลียวหนืด มันก็เกิดโทษ เมื่อเลือดมันหนืดมันก็ปวดหัวเลย ตาซ้นตาสวดขึ้นมา เพราะไขมันที่ในน้ำมันของมะพร้าว ความหวานของน้ำมะพร้าวเนี่ยมันไปทำให้เลือดหนืดทั้งคู่ ก็จะแตกเอาดิไอ้นี่แปลว่าปากไม่มีประมาณตาไม่มีประมาณเพราะตามันกินก่อนเนี่ยมันจะดูถ้าตาปั๊มเฮ้ยไอ้นี่กินแล้วมันจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายไว้ทำลายประทุษร้ายตัวเองปาณาติปาตาเบียดเบียนตัวเองทำลายตัวเองฆ่าตัวเองฆ่าความสุขของตัวเองไอ้นี่มัน ขโมยของในโลกขโมยกินของในโลก มันยึดเอาของในโลกว่าเป็นของมันก็เป็นทุกข์ ติดคุก คุกอะไรคุกทุกข์ คุกทุกข์ก็คือมันเป็นทุกข์อยู่นะคือคุกทุกข์ กินเข้าไปแล้วเป็นทุกข์ในตัวเองแล้วคุกทุกข์ อทินนาขโมย ยึดถือ กาเมสุมิจฉาจารก็คือไปผิด ไปเอามันก็ผิด มันก็เกิดแสลงขึ้นมาและผิดแหละครับนี่ มันผิดในกายผิดในจิต อันนี้คือผิดแหละโกหกตัวเองหลอกว่ากินแล้วจะดีมันว่ากินแล้วจะดีอร่อย แต่กินแล้วเป็นโทษนั่นคือโกหกตัวเอง แล้วก็เมาคนนี้ เมาลิ้นเมาน้ำลาย เมา กินเมาอยู่เมาหลับเมานอนเมาหาเมาหวงเมาห่วงคนนี้เมา อันนี้แหละคือไม่มีภูมิ ไม่มีภูมิทางตาที่เข้มแข็งตามันก็อ่อนแออ่อนแอ มนุษย์นะถ้าไม่มีไอ้ตัวหนึ่งในตัวเองเนี่ย ยากมากเลยเขาเรียกโยนิโสมนสิการ พิจารณาโดยแยบคายแล้วดูพิจารณาโดยแยบคายแล้วพูดพิจารณาโดยแยบคายแล้วฟังพิจารณาโดยแยบคายแล้วกินพิจารณาโดยแยบคายแล้วคิดเราไม่เคยแยบคายอันนี้เป็นสมบัติพุทธเจ้าโดยแยบคายเนี่ยคือละเอียดเนี่ย พิจารณาให้เกิดปัญญาเสียก่อนจึงกินพิจารณาให้เกิดปัญญาเสียก่อนจึงฟัง แต่ส่วนมากไม่พิจารณาเชื่อเลย ชอบเลย ชังเลย ไอ้นี้ไม่พิจารณาคืออ่อนแอนั่นแหละอ่อนแอเลยติดเชื้อโรคคราวนี้สร้างภูมิก็สร้างอย่างนี้ วิธีสร้างภูมิจิตเนี่ย ศรัทธาพลัง ศรัทธาเชื่อมั่นเรามีกำลังที่จะละสิ่งนี้ได้ สิ่งนี้คืออะไรบ้าง สิ่งนี้ก็คือความเศร้าหมองของจิต ความขัดเคืองขุ่นข้องมัวหมองหวาดวิตกกังวลเราต้องศรัทธาว่าเราละได้ เราต้องศรัทธาเชื่อมั่นว่าสิ่งเศร้าหมองเราทิ้งได้เราไม่อะไรอาวรณ์ เขาเรียกศรัทธาเกิดเป็นพลังที่จะละความชั่วทั้งมวล สิ่งที่ผิดทั้งมวล สิ่งที่วิตกกังวลหวาดระแวงทั้งมวลมันต้องศรัทธาว่าจะละได้จะวางได้จะเชื่อได้ แต่คนเราถ้าไม่ศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเอง ไปศรัทธาเชื่อมั่นข้างนอก ไกล ศรัทธาหมายถึงความเชื่อแต่ต้องเชื่อว่าเราสามารถละสิ่งเศร้าหมองในใจได้ ความขุ่นมัวในใจเราต้องละให้ได้ ความขัดเคืองเราต้องละให้ได้ ความทุรนทุรายตะเกียกตะกายอยากต้องละให้ได้ความริษยาอาฆาตต้องละให้ได้อันนี้ก็เรียกศรัทธาในธรรม ถ้าศรัทธาเชื่อ ศรัทธาเชื่อสิ่งอื่นเชื่อภูตผีปีศาจเชื่อดวงเชื่อโชคเชื่อท่านพ่อจะมาดงบันดาลนึงข้างนอกไกลมาก ต้องเชื่อกำลังของเราเองที่จะละอะไรได้ท่านพ่อลีไม่สามารถมาช่วยเราได้ ถ้าเชื่ออย่างนั้นแปลว่าเชื่อผิดว่าท่านจะบันดาลให้ ต้องเชื่อว่ากำลังใจของเรานี่แหละคือศรัทธาเชื่อว่าเราจะมีพลังที่จะละเอง เหมือนเรามีกำลังจะยกถ้วยยกชามเองจะมีกำลังที่จะยกมือยกเท้า เองจะยกมือ จับเอาของเข้าปากเองหรือวางเองเนี่ยต้องเชื่อว่ากำลังของเราไม่ใช่เชื่อกำลังของท่าน ถ้าไปหวังแต่พึ่งผู้อื่นอยู่ประจำคนคนนั้นอ่อนแอมาก หวังแต่ให้คนอื่นช่วยเพราะนั้นพลังนี่ศรัทธาพลังเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ของคนแหละ ถ้าคนเราเชื่อได้มั่นใจได้นี่ทำอะไรได้หมดอ่ะ เหมือนธรรมาเนี่ยถ้ามีศรัทธาเชื่อบุญเชื่อกุศลเชื่อว่าทำแล้วจะดีมาฟังอาจารย์มาหาอาจารย์แล้วจะดีขึ้นมาไม่ได้ ต้องมีศรัทธาเชื่อเหมือนกัน ความเชื่อมันจะต้องอยู่บนฐานของความจริงว่าเชื่อแล้วจะได้ความจริงไป จะไม่ได้ของหลอกไปอย่างเงี้ย ถ้าไปหาแล้วได้ของหลอกไปก็ถูกหลอกล่ำไปพระก็หลอกโยม งั้นพระก็ต้องพูดความจริงให้โยมเชื่อให้โยมเชื่อมั่นตัวเอง เชื่อว่าเรามีกำลังที่จะละสิ่งชั่วร้ายออกจากดวงใจได้ สิ่งใดที่ทำให้จิตใจของเราขุ่นมัวเศร้าหมองเราละตรงนั้น วางตรงนั้นเชื่อกำลังใจของเรามีแต่ถ้ากำลังใจอ่อนแอท้อแท้หมดเรี่ยวหมดแรงหมดใครก็ช่วยไม่ได้พระพุทธเจ้าเหาะลึงพึ่งมาก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์จะต้องสร้างศรัทธาพลังให้เกิดให้มีขึ้นวิริยะพลังคือความเพียรของเราเอง มาก็ต้องอาศัยเพียรเองทางเพียรทางกายเพียรทางวาจาเพียรทางใจก็ต้องเพียรและเพียรละเพียรมาเพียรเพียงทำให้เกิดให้มีขึ้นเพียงรักษาสิ่งที่ดีแล้วไม่ให้สูญเสียไปเพียรเนี่ย มันต้อง กำลังเราเองไม่มีใครช่วยเราได้ จะทำอะไรต้องหนึ่งสมองสองมือเองเนี่ย อันนี้เขาเรียกเพียรเกิดจากพลังกายพลังใจของเราเอง จะทำอะไรก็ตามทีถ้าเรามีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งแล้ว มันจะเกิดความเพียร และความเพียรนี้มันเป็นอากาลิโกไม่ใช่ว่า2 ทุ่มไปนั่งไม่ใช่4 ทุ่มเลิกไม่ใช่ มันเป็นอากาลิโกเลยเห็น รีบวางรูปนั้น นี่กำลังความเพียร กำลังความเพียรที่จะวางกำลังถือนะไม่ยากกำลังถือของเนี่ยคนถืออะไรเนี่ย ไม่ต้องสอนก็ถือเขาเรียกกำลังที่จะถือ ถือรู้ถือดีถือมีถือเป็นถือเห็นถือมองถือเอาถืออยากถือหวงถือห่วงให้ถือแบบนี้ใครๆก็ถือได้ ใครๆก็เข้ามาถือโลกอยู่แล้วแต่กำลังที่จะวางอ่ะ มันต้องคนเข้มแข็งที่ถึงวางได้ กำลังวาง วางอะไรอ่ะ วางความไม่พอใจวางความพอใจในโลกเสียได้ ถ้าวางความพอใจไม่พอใจได้เขาเรียกกำลังความเพียรที่เข้มแข็งคนนั้นกำลังใจเข้มแข็งคือก็วางเร็ว แต่ถ้าคนที่ ถืออยู่ แบกอยู่แล้วก็หนักหนักหนักโอ้ยทุกโอ้ยทุกโอ้ยทุก คนคนนั้นไม่มีกำลังที่จะวางแต่กำลังถือเขามี ถืออะไร ว่าเราทำไมทำเราทำไมทำให้เราทุกข์ทำไม กำลังถือแต่ไม่ใช่กำลังวาง ความเพียรแปลว่ากำลังที่จะวางปัญหาวางอุปสรรค วางทุกข์ วางอะไรอะไรที่มันถืออยู่อ่ะ อันนี้คือกำลังที่คนแข็งแรงจริงคนเก่งเขาจะต้องคนมีเก่งจริงๆก็ต้อง วาง กำลังวาง วางอารมณ์ให้เป็นกลางดูอะไรก็ดูเป็นกลางๆไม่เอียงเข้าข้างนู้นข้างนี้ข้างนั้น แล้ววาง กำลังวาง ไม่ใช่กำลังถือ ไอ้นี่คือความเพียรแปลว่าเพียรเพื่อจะละจะวาง ถ้าเราเพียรละวางบ่อยๆเช่นมันคิดเฮ้ยวางเพียรละความคิด มันจำเพียรละความจำมันรู้เพียรละความรู้ มันสุขเพียรละความสุขมันทุกข์เพียรละความทุกข์ มันชอบเพียรละความชอบ อิจฉาเพียรละความอิจฉาถ้าลองนึกดูดูง่ายๆเนี่ยวิธีปฏิบัติธรรมก็ง่ายๆเนี่ยเพียรละ เพียรบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นดูให้หนักแน่นขึ้น แต่เราไม่สอนกันให้เพียรวาง สอนแต่ให้ถือ แม่เราก็สอนให้ถือครูก็สอนให้ถือพระยังสอนให้ถืออีก โยมถือให้มั่นนะโยมนะบุญของโยมถือไว้นะ บุญเขามีไว้สำหรับล้างบาป เหมือนสไลเขาล้างถ้วยชามเนี่ย เขาล้างให้มันสะอาดเขาไม่ได้ล้างแล้วถือฟองมันไว้อะ ถ้าถือบุญก็เหมือนถือฟองสบู่ฟองสไลนั่นแหละ เขาต้องการเอาบุญไปล้างบาปนั่นคือเพียรล้างบาป เพียรละบาป เพียรละแม้แต่บุญ บุญก็ยังต้องละอีกเลย ถ้าถือบุญถือบาปก็เหมือนยายแก่หาบทองกับหาบขี้ที่บอก แก มีถังอยู่สองลูกลูกหนึ่งใส่ทองลูกหนึ่งใส่ขี้แกก็หาไปยายแก่ แกถือบุญถือบาปถือบุญถือบาปก็ยึกยักยึกยักยึกยัง ถ้ายายแก่เก่งจริงๆยายแก่จะต้องวางทั้งสอง คู่ถังที่ใส่ทองก็วางคือบุญ คู่ถังที่ใส่บาปก็วางคือขี้ และแกจะเบา ไม่มีอะไรคานเลย อันนี้เขาเรียกกำลัง ความเพียร ที่เบา แกก็อิสระ แต่มนุษย์ไม่ใช่ มักจะกำลังถือกำลังแบก กำลังทุกข์ กำลังหวงกำลังห่วงกำลังยึดกำลังเอากำลังจองกำลังจับ ถ้าอย่างนี้เป็นกำลังแห่งตัณหาทั้งมวล เพราะกำลังใจอ่อนแอจะต้องถูกมันทับ คราวนี้ตัวที่สามก็คือว่ากำลังสติ ตัวรู้เนี่ย ถ้ารู้ทันรู้เท่ารู้ระวาง มันจะเร็วขึ้น กำลังใจที่รู้ทัน ทันให้ระวังนะ ระวังนะอันตราย มันก็พ้นภัยระวังนะจะเกิดเหตุมันก็พ้นภัยระวังนะ ทำแล้วจะเกิดทุกข์มันก็พ้นภัยระวังนะ กินแล้วพูดแล้วคิดแล้วเป็นทุกข์ระวังนะอย่าคิดระวังนะหยุดคิดระวังนะ จงคิด คิดเรื่องดีๆคิดนะ แต่คิดมากจงหยุดนะ กำลังควบคุมความคิดได้เลย ถ้ามันจะคิดก็ดูความคิดไป แล้วไม่หวั่นไหวไปกับมัน สติก็จะกรองซะก่อนกรองว่าเจ้าคิดอะไร จะคิดเรื่องดีไหมเรื่องดีคิดมากก็นอนไม่หลับ เรื่องเลวคิดมากก็นอนไม่หลับแล้วคิดทำไม คิดเถอะคิดพอประมาณและมัตตัญญูตาประมาณในความคิด สติแปลว่าประมาณ ประมาณการกระทำประมาณคำพูดประมาณความคิดสติจะต้องรอบรู้รู้รอบรู้ข้างหน้าเหมือนขับรถเนี่ยมีสติข้างหน้า มันเร็วไหมข้างหน้าหรือมันช้าข้างหลังเราช้าเขาจะชนก้นไหม ดูเพื่อนที่ข้างๆกัน สติแปลดูข้างหน้าดูข้างหลังดูตรงกลาง รอบคอบรอบรู้ แต่ถ้าสติรู้แต่ตัวเองแต่ไม่ดูข้างหลังเขาจี้ก้นมา แล้วก็ยังไม่ให้เขาแซงด้วยไปขวาง ไอ้นี่สติไม่ดี สติไม่รอบคอบสติไปรอบคอบว่าข้างหลัง เขาเป็นยังไงข้างหน้าเป็นยังไง ความผิดของเราที่แล้วมาเพราะอะไรถึงผิด จะไปข้างหน้ามันจะผิดแบบที่เราทำผิดมาแล้วไหมไอ้สติมันจะต้องรอบคอบเอาประสบการณ์ชีวิตมาสอนตนเขาเรียกว่าสติรอบคอบ นี่คือกำลังสติ สมาธิตั้งใจมั่นฟังก็มั่นนั่งก็มั่นยืนก็มั่นมั่นคง มันมั่นคง มองมั่นคงดูมั่นคงเห็นมั่นคงตั้งมั่นมั่นคงหนักแน่นไม่หวั่นไหวกระทบกระทั่งก็ไม่ไหว แต่ถ้านั่งสมาธิกระทบนิดหูแดงตาแดง ตาแดงก่ำขึ้นมา นั่งไว้ให้ตายมันก็ ไม่ใช่สมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิเป็นสมาธิที่ไปกดอารมณ์ไว้แต่ว่าอารมณ์ขัดเคือง ทนไม่ได้ ขัดเคืองทนได้แต่เขายกย่องแกดีเหลือเกินแกแน่เหลือเกินหวั่นไหวอีก ได้ยินเสียงดีๆหวั่นไหวอีกสมาธินั่นก็ใช้ไม่ได้ สมาธิได้ยินเสียงดีแล้วเพลิดเพลินเมาเขาเรียกเมาเสียง เมาเสียง สติไม่ดีสมาธิไม่ดี ถ้าสมาธิดี เสียงกระทบ มันเห็นเสียงผ่านไปแล้ว รูปกระทบมันเห็นรูปผ่านไปแล้วกลิ่นกระทบกลิ่นผ่านไปแล้ว ดีกระทบดีผ่านไปแล้วอันนี้เขาเรียกว่าสมาธิดีสัมมาสมาธิมีไว้สำหรับ ต่อสู้ กับอุปสรรคทั้งมวลที่เกิดปัจจุบัน คนมีสมาธิจะไหว ไปหมดหวั่นไหวไปหมดไม่ใช่ไม่นั่งสมาธิมันไม่เกี่ยวกับนั่งหรือไม่นั่งมันเกี่ยวกับมีหรือมีปัจจุบันที่นั่งอยู่เดินอยู่ยืนอยู่ฟังอยู่คุดอยู่เห็นอยู่ ถ้ามีสมาธิมันก็มาดูตัวดู ผู้ดูมั่นคงไหม สิ่งที่มาทำให้หวั่นไหวไหม ไหวเพราะอะไรเพราะไม่มั่นคง หวั่นไหวเพราะอะไรเพราะกระเทือนหน่อยไม่ได้ มันไหวเหมือนน้ำในแก้วเราเนี่ย สมาธิก็เหมือนน้ำในแก้วที่เราถือเดินอยากจะดูสมาธิดีไม่ดีให้ถือน้ำในแก้ว ถ้าเราเดินมันกระชอกกระชอกกระชอกแปลว่าสมาธิไม่ดี ถ้ามันนิ่งแปลว่าสมาธิดีประคองในการยืนเดินไม่รู้เท่าทัน รู้ทันว่าอะไรกระทบแล้วไม่ไหวถ้ากระทบแล้วยังไหว แล้วร้อนเดือดปุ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 ดขึ้นมานั่งสมาธิกระทบไม่ได้ ใครกระทบไม่ได้อย่างนั้นสมาธิมิจฉาสมาธิมิจฉาสมาธิคือกดอารมณ์ไว้ กดให้มันนิ่งเฉยๆ แต่ไม่รู้เท่าทัน มันนิ่งมันนิ่งก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ต้อง พล่านออกไปมันพล่านแล้วหาเรื่องไหม ถ้ามันซ่านหาเรื่องก็รู้อ๋อ นี่กำลังหาเรื่อง ไอ้นี่กระทบแล้ว อ๋อมันรู้เท่าทันผ่านไปแล้วสัมมาสมาธิมันจะรู้ทันอยู่ตลอดเวลาเลยเขาเรียกว่าสมาธิพลังปัญญาพลังสุดท้ายเนี่ย ปัญญาจะเคลียร์นะ จะเข้ามาเคลียร์ทางกายทางจิตทางกายทางวาจาทางจิตมันเคลียร์ได้หมดอะ มีอะไรมันจะเคลียร์ออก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  เคลียร์วางเคลียร์วางแต่ถ้าไม่มีปัญญาตัวนี้มันจะถือหมดเลย เห็นอะไรก็ถือฟังอะไรก็ถือดูอะไรก็ถือคิดอะไรก็ถือ ถ้าอย่างนี้ขาดปัญญา มีแต่ศรัทธาแต่ไม่มีปัญญาเชื่ออย่างเดียวเข้าวัดก็เชื่อตามเขาทำอะไรก็เชื่อหมด เชื่อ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 ซะจน งมงายเขาลากจูงเหมือนควาย จนขาดสติขาดปัญญา ขาดปัญญาจะรู้เท่ารู้ทันและถูกหลอกประจำ ไอ้คนที่ขาดปัญญานี่จะถูกหลอกเฮ้ย เขารู้ว่าเราอยากเขาก็เอาความอยากมาล่อแปลว่าขาดปัญญา เขารู้ว่าเรากระทบไม่ได้กระแทก หูแดงตาแดงแปลว่าขาดปัญญา ถ้ามีปัญญามันก็รู้เท่าอ่ะ นี่เขาทดลองนะเนี่ยเขาทดลองว่าเราเจ็บไหมเขาทดลองดูว่าเราหวั่นไหวไหมถ้ามีปัญญาเอ้ย ไอ้ลมมันพัดกระทบถูกหูนี่ ถ้าน้ำที่ดีไม่ไหวเว้ย มันปิดกั้นได้แต่ถ้าน้ำไม่ดีมันเน่ามันจะกั้นมีกลิ่นมีฟองฟอดขึ้นมาเลย แปลว่าปัญญาไม่ดีถ้าปัญญาดี ก็จะรอบรู้รอบคอบป้องกันผองภัยทั้งสิ้นทั้งมวล ทุกข์ก็ไม่เกิด คนขาดปัญญาจะมีทุกข์อยู่ร่ำไปคนมีปัญญาไม่มีทุกข์ นั่งอยู่ในทุกข์ก็ไม่ทุกข์ ก็ทุกข์มันเป็นของกำหนดรู้นี่เฮ้ยทุกข์นี้เพราะเจ็บไข้ได้ป่วยนะอ๋อมันธรรมดาเจ็บไข้เป็นธรรมดาจากโลกมันเจ็บไข้ไปไม่ได้มันรู้ว่าทุกข์ธรรมดาเลย ไม่ไปเอาทุกข์มาเพิ่ม อาศัยทุกข์คนอื่นแล้วมาดู ยังว่านี่อะไรดู สลดใจมากเห็นอาจารย์สุขเข้าไปที่ร้านหมอนะตอนนั้นไปฉีดยา กันหวัดนะ เห็นประคองไปโอ้ใจเรา สลดวูบเลย สังขารมีอย่างนี้หรือท่านมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เมื่อก่อนเนี่ยท่านเดินว้าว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 ตอนเป็นหนุ่มๆนะท่านทำไม้กวาดทำไมขึ้นทำวัดสวดมนต์อยู่ที่สำนักงานเก่านี่ เดินว้าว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  แล้วมาถึงจุดนี้ต้องประคับประคองเขย่งเก่งกอยโอ้ แปลว่าสังขารนี่ มันเสื่อมไปสิ้นไปเป็นอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเสื่อมไปสิ้นไปอย่างนี้หนอ เห็นแล้วใจเราสลดหดหู่มาก มันเกิดปัญญาขึ้นมาว่าโอ้ มาถึงจุดนี้ได้อย่างไรร่างกาย ผู้เฒ่านั่งอยู่กับมันนอนเขาไม่เห็นแต่เรามันเห็นไง เพราะเห็นผองภาพแรกที่เราบวชมาใหม่เห็นอาจารย์ยังเป็นหนุ่ม เดิน อยู่ทำสำนักงาน กับทิศยืนเมื่อก่อนเนี่ยเขาคู่กันอาจารย์กับทิศยืนเขาคู่กัน เขาอุปถากท่านเจ้าคุณตอนที่เขาเป็นเณร เขาคล่องตัว ว่องไวแต่พอมาเจออีกทีหนึ่ง โอ้ เดิน งึกงักงึกงักโอ้เป็นอย่างนี้นี่คือสังขารหมด สลดสังเวช ถ้าเราดูให้มันเป็นปัญญาก็เป็นปัญญาหมดเห็นเขาแก่มันก็มาสอนเรา เห็นเขาเจ็บก็มาสอนเรา เห็นเขาป่วยเห็นเขาตายก็มาสอนเราเห็นเขาทุกข์ก็มาสอนเราเป็นครูหมดเลย เห็นหมามันไล่กันวิ่งปี้วิ่งใช้โอ้กามทั้งหลายมันวิ่งอย่างนี้นี่ปัญญามันจะเกิดทุกอย่าง มันจะเห็นอะไรแล้วสลดสังเวช สังขารทั้งหลายเป็นอย่างนี้เองแล้วเราจะล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอย่างนี้จะล่วงพ้นอย่างนี้ไปไม่ได้มองอะไรมันเป็นปัญญาไปหมดเห็นไปหมด เห็นต้นไม้มันหักก็เป็นโอ้ร่างกายเราก็พร้อมที่จะทับถมปัตตภีดลแบบนี้เห็นขยะมูลฝอยในทะเลก็โอ้ พญามัจจุราชซัดลงสู่ปากน้ำเจ้าพญาใหญ่พญามรณะคือความตายซัดให้เหลือแต่ขยะมูลฝอยแต่ซากสลักหักพัง ร่างกายก็เหมือนจิตใจก็เหมือนกันเห็นสลดสังเวช เห็นความเสื่อมของวัดเห็นความเสื่อมของศีลธรรมของพระของเณรของชี มันก็สลดสังเวช โอ้ เมื่อถึงจุดหนึ่งมันเสื่อมอย่างนี้เองเมื่อวัตถุเจริญสุด ศีลธรรมก็เสื่อมสุด แล้วก็ดูแล้วมันสลดสังเวช ได้สังเวชคาถา นี่คือปัญญามันจะเกิดเห็นทุกอย่างเห็นคนอื่นที่ไม่เห็น ดูในสิ่งที่คนอื่นไม่ดู คนแล้วออดโอดโอยแล้วก็ดูโอ้เจ็บไข้ได้ป่วยมันทุกข์อย่างนี้แก่มันทุกข์อย่างนี้ ตายมันทุกข์อย่างนี้พลัดพรากจากของรักมันทุกข์อย่างนี้เกิดมาดิ้นทุรนทุรายหาอยู่หากินเด็กคลอดมาต้องดิ้นร้องทุกข์อย่างนี้ มีชีวิตอยู่ต้องทุกข์หาอยู่หากินต้องค้าขายต้องแข่งต้องแย่งต้องเอาต้องสะสมต้องหวงต้องห่วงโอ้มันทุกข์อย่างนี้ ถ้ามีปัญญามันก็จะดูทุกอย่างเป็นปัญญาหมดเลย เห็นใบไม้เหลืองร่วงหล่นโอ้เห็นกิ่งไม้ร่วงหล่นลงก็ใช่หมดเลย เห็นหมาเห็นแมวที่เห็นโอ้มึงทุกข์เพราะมีกรรมมึงก็อยู่แค่นี้ มาหาอยู่หากินแล้วแย่งกันอยู่แย่งกันกินหวงกันหวงตัวเมียหวงตัวผู้หมามันก็หวงตัวเมียวิ่งกันรุ่มรุ่มรุ่มกามทั้งหลายวิ่งอย่างนี้ มันก็จะดูเป็นปัญญาถ้าปัญญานี่มันต้องใช้ได้ทุกเรื่อง นี่คือปัญญาพลังฝึกไว้บ่อยๆแล้ว มันเป็นอากาลิโกเลยไม่มีกาลเวลาเลย ไม่ใช่ว่าต้องเข้าตามระเบียบของวัดจึงทำไม่ใช่ มันจะเห็นอยู่ตลอดนี่คือพลังใจ พลังใจคนใดเข้มแข็งแล้ว ผู้นั้นจะเห็นธรรมของพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาเรียกเป็นอากาลิโกไม่มีกาลเวลา ไปดูก็ให้เกิดพลังแห่งศรัทธา พลังแห่งความเพียรพลังแห่งสติคือรู้แจ้ง พลังแห่งสมาธิตั้งมั่นพลังแห่งปัญญาคือรอบรู้ แล้วก็ วาง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชตระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง